อ่ะแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Foxy Hobby Dc2 ครั้งนี้จะมาทำการ จะแจกตัวละครของช่อง Foxy Hobby Dc2 โอเค คือง่ายๆแบบไม่ต้องใช้ลิงก์ โอเค ทุกคนจะต้องติดตามช่องนี้ คือมีช่องชื่อว่าอะไรนะ Foxy and เดี๋ยวไปหาก่อนขออนุญาตหานะท่านผู้ชม งั้นเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมพิมพ์มาเอาให้พิมพ์ว่า Foxy Dc2 นะ Foxy Dc2 อย่างเดียว โอเคแล้วมันจะขึ้นรูปนี้นี่ รูปนี้เลย คือก็มาจากช่องนี้แหละ เป็นช่องของอังกฤษ โอเค เรากดไปสักคลิปสักใดสักหนึ่ง ที่มันเป็นรูปโลโก้ช่องเขาเออ หากดไปยับเดียวนะครับท่านผู้ชม นะคะท่านผู้ชม เราขอดูอันนี้ก่อนนะ อันนี้ใช่ปะหรือไม่ใช่ คือมันมีหลายอันไง
Скачать мою О С можно по ссылке в описании.
อ่านี่ไงนี่
А я пока пойду заварю дошик.
ลิงก์นี้ เลยนะก็กดเข้าไป เออ ข้างบนไม่ต้องไปดูเลยมันหรอก รอโหลด รอก่อนนะท่านผู้ชม จะไม่เปิดหน้า เพื่อขี้เกียจเปิดหน้า รอก่อนนะท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เสร็จเลย อ่ะ ท่านผู้ชมก็จะได้เป็นประมาณนี้เลย ก็จะได้เป็นประมาณนี้ ว่าจะเอารูปไหนก็ได้ อืม เสร็จแล้วทุกคน เราก็จะได้เลย แล้วเราก็จะได้ตามที่เราต้องการ แล้วมันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ไม่รู้อยู่ไหนนะ ไปหาก่อน โอเค น่าอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยว อันนี้จะไม่ใช่ หาก่อน โอ้ทุกคนมีเยอะมาก หาไม่ไหวแล้ว อ๋อ ก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยว กี้เห็นแบบแบบนี่ไหนวะ นี่ไง เสร็จแล้วทุกคนกดไปที่ ดี ซี สองเหมือนเดิม อ่ะ แล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้ นี่แล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้เลยทุกคน ก็สามารถเอาตัว เอาตัวของช่องนี้ไป วี เอส ได้อย่างง่ายดาย มันจะได้เหมือนกับการ วี เอส ของช่องอื่นๆ อ่ะ ทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วก็แค่อย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ บ๊ายบาย